อันนี้เป็นน้ำประมาณสามลิตรนะคะ เราจะใส่เบกกิ้งโซดาประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่แค่นี้คนๆให้เบกกิ้งโซดาละลายในน้ำใช่ไหม เราก็จะใส่ ลำไยลงไป อุ้ย แล้วเราก็จะแช่ ลำไยนะคะในน้ำที่มีเบกกิ้งโซดาเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วเราถึงจะมาล้างออก ลำไยจะมีขั้ว แบบนี้ตรงหัวเห็นไหม แล้วก็เอาออกค่ะ ออกแล้วก็ถูๆ ก็ล้างอีกรอบนึงนะคะ หนึ่งถึงสองรอบค่ะ จะล้างอีกสัก ล้างให้สะอาดเลย ล้างให้น้ำใสเลย ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาปอกเปลือกนะคะ นี่คือวิธีการ ปอกลำไยนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออกแบบง่ายๆนะคะ เห็นไหมเนี่ยลำไยเราพอแกะเสร็จก็สะอาด เราใช้ช้อน ช้อนแบบนี้ค่ะ เขาเรียกช้อนสั้นไหม เห็นไหม เราก็ เจาะลงไปเลยค่ะ เจาะแล้วก็ คว้านเอาเมล็ดออกกับขั้วตรงนี้ มันจะมีขั้วตรงนี้ออก เราต้องเอาออกด้วยนะคะ นิดนึง เห็นไหม เราก็เอาเปลือกออก ง่ายมาก เนื้อลำไยของเราก็จะสะอาด เพราะว่าเปลือกลำไยสะอาดนะคะ เนี่ยเราก็คว้าน พอเราเจาะลงไปใช่ไหมคะ เราก็คว้านเอาเมล็ดออกมา พร้อมขั้วตรงกลางตรงนี้ ง่ายมาก แกะเร็วเลย นะคะ แล้วก็ไม่อันตรายมือเราด้วย เพราะเราไม่ได้ใช้มีดคมๆ เห็นไหมคะ อืมเนื้อเยอะมาก